สวัสดีครับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปของดาวที่จะกำลังจะเดินนะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดี๋ยวจะแบ่งออกเป็นสองคลิปนะครับเพราะถ้าคลิปเดียวมันจะยาวเกินไปเพราะว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับจะมีการเดินดาวของดาวใหญ่ๆเนี่ยนะค่อนข้างที่จะเดินแบบ ถี่นิดหนึ่งนะถ้าการเดินถี่เนี่ยแสดงว่ามันต้องเดินไม่ไม่ปกติแน่นอนนะครับอย่างดาวพระพฤหัสเนี่ยนะครับปกติจะเดินหนึ่งครั้งใช่ไหมคือหนึ่งปีเปลี่ยนช่องราศีทีหนึ่งแต่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่นะครับเดินถึงสามครั้งโอ้โหพระฤหัสนะเดินถึงสามครั้งเลยนะครับดาวพระเสาร์เองนะปกติสองปีครึ่งนะครับเปลี่ยนหนึ่งราศีเปลี่ยนหนึ่งช่องราศีแต่ในช่วงจังหวะของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับพระฤหัสเองก็ย้ายสองครั้งนะ พระราหูเองนะครับพระราหูย้ายครั้งเดียวนะก็คือปกติจะย้ายหนึ่งปีครึ่งหนึ่งครั้งนะปีหกแปดก็ย้ายครั้งเดียวนะครับแต่จะไม่มีผลร่วมกันไงนะร่วมกับทั้งทางดาวพระพฤหัสร่วมกับทั้งทางดาว พระเสาร์นะก็จะทวีความรุนแรงอะไรหลายๆอย่างนะครับให้เกิดขึ้นนะครับดวงใครที่ได้รับผลกระทบจากการทวีความรุนแรงนะครับไปในทางบวกก็จะรวยเลยนะถ้าดวงใครมีผลกระทบในแง่ลบนี่ก็แบบว่าจะหนักเลยนะ ดวงราศีไหนจะเป็นอย่างไรนะครับมารับชมรับฟังกันในคลิปปีหกแปดได้เลยครับ บังเอิญว่าช่วงที่ผ่านมานะผมได้มีโอกาสนะเดินทางไปทำบุญทางภาคอีสานนะหลายวัดนะประมาณสิบสองที่ซึ่งหลายๆที่ที่ไปมาเนี่ยนะครับก็เจอแต่พระอริยสงฆ์พระดีๆนะครับหลายรูปแต่มีหนึ่งในพระอริยสงฆ์นะที่อยากจะแนะนำให้ทุกๆคนนะครับลองไปร่วมบุญกับท่านดูนั่นก็คือหลวงปู่จือวัดเขาตาเงาะอุดมพรนะครับทำเกี่ยวกับเรื่องน้ำนะท่านทำเกี่ยวกับเขื่อนนะสร้างเขื่อนหลายๆอย่างนะครับให้ประชาชนให้คนหลายๆพื้นที่นะครับตอนนี้ก็สร้างไปสามสิบสามเขื่อนและใครอยากจะทำบุญร่วมกับพระอริยสงฆ์ดีๆเนี่ยนะครับเพื่อสร้างเสริมหนุนดวงให้กับตัวเองมั่งมีมีกินมีใช้นะเพราะทำเกี่ยวกับน้ำเขาบอกว่าจะได้เป็นเศรษฐีนะดังนั้นถ้าใครอยากจะไปร่วมบุญนะครับหนุนดวงให้ตัวเองก็เชิญได้นะครับทำบุญกับท่านวัดเขาตาเงาะอุดมพรหลวงปู่จือชัยภูมิครับจะยากดีจะมีจนนะครับได้เข้าพบถึงท่านง่ายนะท่านเมตตาในทุกระดับชนชั้นนะครับได้ฟังธรรมได้รับบุญได้รับพรดีๆจากท่านบริบูรณ์แน่นอนครับ สวัสดีครับชาวลัคนาราศีกรกฎทุกคนทุกท่านครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะดวงดาวใหญ่ๆนะครับเขาโคจรย้ายเรือนแทบจะทุกดวงถูกไหมนี่เรามาดูดวงที่จะมีผลกระทบในเรือนชะตามากที่สุดก่อนนะก็คือทางด้านของดาวมฤตยู ดาวมฤตยูเนี่ยนะครับยังคงโคจรอยู่ในเรือนของภพลาภะใช่ไหมโยกหลังอ่ะเรียกว่าโยกหลังให้กับเรือนชะตาของชาวกรกฎที่มฤตยูที่โยกเข้ามาในลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับ ช่วงจังหวะเดือนมกรากุมภามีนาเมษาเต็มเดือนนะดาวดวงนี้นะครับยังคงให้ประโยชน์ได้ดีอยู่นะเกี่ยวกับเรื่องที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศต่างชาตินะครับอย่างบางคนนะมีการเปลี่ยนแปลงเจ้านายเกิดขึ้นนะได้งานบริษัทใหม่นะมีนายเป็นชาวต่างชาตินะครับมีบริษัทลูกเป็นบริษัทไทยอยู่แล้วนะก็ ติดต่อกับบริษัทแม่ที่เป็นบริษัทต่างชาติเยอะขึ้นนะครับส่ง report ส่งรายงานทำการค้าทำธุรกิจเกี่ยวกับต่างประเทศต่างชาติต่างๆนะยังคงให้คุณประโยชน์ได้ดีอยู่นะในส่วนของ สี่เดือนนี้ หลังจากนั้นนะครับดาวมฤตยูเนี่ยจะทำการย้ายเรือนอ่าย้ายเรือนในไหนล่ะจากราศีเราไม่เห็นหรอกคือดวงหน้าที่มันโชว์อยู่อะเราไม่เห็นเขาก็ยืนนิ่งอยู่กับที่แต่เขาจะทำการย้ายเรือนในลูกนวางจักรเกิดขึ้นนะครับทำให้ก่อเกิดในเรื่องของอ่าการเปลี่ยนแปลงอีกระลอกหนึ่งนะเมื่อกี้เปลี่ยนแปลงนายใช่ไหมเนื้องานยังเหมือนเดิมใช่ไหมมกราคมกุมภามีนาเมษาแต่พอเข้าสู่พฤษภาคมเป็นต้นไปมฤตยูนะครับจะเป็นตัวกระตุ้นนะกระตุ้นเลยนะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางด้านเนื้องานนะการกระทำสัมมาอาชีพต่างๆของชาวกรกฎซึ่ง ต้องถือว่าเป็นช่วงจังหวะน่าเป็นห่วงแล้วกันอ่าที่ไอ้คำว่าน่าเป็นห่วงเนี่ยคืออะไรบางคนเปลี่ยนนะเปลี่ยนแปลงทำให้แบบอยู่ดีๆมีงานกลายเป็นแบบอยู่สบายอ่ะอยู่บ้านอยู่เฉยๆอย่างเงี้ยนะครับจากดาวมฤตยูดวงนี้นะ นี้เราไม่ต้องกังวลไม่ต้องตกใจขนาดนั้นนะครับเพราะอย่างไรเสียเนี่ยนะฮะ ดาวพระพฤหัสเนี่ยนะครับยังคงโคจรคุ้มเรือนชะตาให้กับชาวลัคนาราศีกรกฎอยู่ทุกคนทุกท่าน นะเอาพระฤหัสที่แบบว่าเป็นตัวจับต้องได้ก่อน ก็คือพระพฤหัสเนี่ยนะครับที่มาจากในเรือนของผู้หลักผู้ใหญ่ เจ้านายต่างๆนะครับดังนั้นชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับก็จะต้องแบบเข้าหานายหน่อยนะเวลาจะทำงานอะไรที่ติดขัดนะปรึกษานายแบบนี้นะครับยิ้มแย้มแจ่มใสนะให้ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาอนุเคราะห์ช่วยเหลือเกื้อหนุนนะในเรือนชะตานะก็ยังจะสามารถคุ้มโทษคุ้มภัยได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับเพราะพระรหัสยังคงยืนตำแหน่งดีอยู่ไงในช่วงมกราถึงเดือนเมษาถูกไหม ทีนี้นะหลังจากนั้น ดาวพระพฤหัสเนี่ย จะยืนหลบมุมในดวงชะตาแล้วนะก็คือมาตกในวินาศนะนะครับของเรือนชะตาวินาศนะเนี่ยมันจะแปลความหมายแบบได้ทั้งข้อดีด้วยทั้งข้อเสียด้วยนะครับนั่นก็คือว่า พระพฤหัสเป็นนายใช่ไหม คอยอยู่เบื้องหลังนะฮะวันนั้นจะทำอะไรเนี่ยนะจะมีผู้หลักผู้ใหญ่สำหรับคนดีนะคนที่นายรักก็จะมีนายคอยมาอยู่เบื้องหลังนะแต่สำหรับคนที่โกรธโกรธกับหัวหน้างานอยู่อ่ะ อ่าแบบบางทีไม่ชอบกันเราทำงานเขาก็เอาเราไม่ลงเราทำงานอะไรเงี้ยนะครับ มีปัญหากันบ้างเนี่ยนะการที่ดาวพระพฤหัสโคจรอยู่ในเรือนวินาศนะเนี่ยนะครับมีเกณฑ์นะทำให้เรามีความสั่นคลอนทางด้านการงานนะครับสูงมากนะนี้จะต้องระมัดระวังแล้วนะครับเพราะนั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชาวกรกฎนะต้องหมั่นเติมบุญเติมกุศลนะดั่งดาวพระพฤหัสนะครับอยู่เป็นเนืองๆนะเช่นนั่งสมาธินะเพิ่มบุญบารมีให้ตัวเองสูงขึ้น ตักบาตรบ่อยๆนะขอให้สัมมาอาชีพมีความมั่นคงนะมีหน้าที่การงานที่มันมั่นคงอย่างเงี้ยนะครับอ่าแล้วจะไม่ได้แกว่งไปมากนักนะก็ถือว่าจะเป็นเรื่องดีนะแต่การที่ดาวนะโคจรมาในลักษณะแบบนี้นะครับที่มฤตยูนะโคจรนะแยกตัวออกจากดาวพระพฤหัสนะ ชาวกรกฎเองอ่าชาวกรกฎเอง คนไหนนะครับ ที่ทำงานอ่าประจำอยู่นะอ่าถ้ามีการเปลี่ยนแปลงนับว่าเป็นเรื่องดีนะเปลี่ยนแปลงหมายถึงว่าเปลี่ยนสายงานนะเปลี่ยนรูปแบบการทำงานนะจะแก้เคล็ดหน่อยก็ได้นะเช่นว่าจัดโต๊ะที่ทำงานใหม่อ่าเห็นไหมจัดโต๊ะที่ทำงานใหม่เพื่อให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับซึ่งอ่าควรจะจัดเมื่อไหร่นะครับก็ต้องบอกว่าอ่าพอย่างเข้าสู่ สิ้นเดือนนะสิ้นเดือนของเดือนเมษายนเป็นต้นไปนะครับอ่าก็ควรที่จะแบบมาเปลี่ยนแปลงจัดแจงอะไรต่างๆให้ดีๆด้วยโดยวันมงคลเนี่ยนะครับอ่าปีหกแปดเขาเอามารวบรวมกันเป็นวันเดียวกันเลยนะก็คือทางด้านของวันศุกร์ นะอธิบดีธงชัยเขามาอยู่ร่วมเรือนกันนะห้ามก็คือห้ามเป็นวันพฤหัสกับวันอาทิตย์นะอันนี้บอกเฉพาะกรกฎนะราศีอื่นเราไม่ได้พูด ทีนี้นะครับใครอยากจะจัดโต๊ะที่ทำงานใหม่ก็เลือกวันศุกร์นะแต่คนที่เกิดวันอาทิตย์อาจจะงดเว้นเลี่ยงไปนะครับเอาเป็นวันอื่นไปนะก็จะเป็นข้อดีให้กับกรกฎทุกคนทุกท่านและนะเพราะการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้นะมันจะนิ่งๆหน่อยนะครับ รวมถึงว่านะชาวกรกฎทุกคนทุกท่านบางทีมี หัวหน้างานดีๆอยู่นะอยู่ดีๆหัวหน้างานเราก็ ถูกเปลี่ยนนะถูกโยกย้ายไปที่อื่นอย่างเงี้ยนะครับกรกฎเองก็ถูกโยกย้ายตามนายไปด้วยนะเขาเรียกว่าไปเจริญได้ดีด้วยกันนะครับเท่านั้นเองนะไม่ต้องกังวลใจไปมากเพราะยังมีดาวดวงอื่นๆอีกนะครับที่จะโคจรมาให้คุณในเรือนชะตา ทีนี้นะครับ ดาวมฤตยูเนี่ยก็จะทำหน้าที่อย่างที่กล่าวไปนะจนกระทั่งสิ้นปีเลยนะอ่าเขาจะอยู่แบบนี้นะไปจนกระทั่งสิ้นปีจะมีการอ่าเปลี่ยนแปลงอีกทีนึงนะ ก็นับไป น่าจะอยู่ประมาณสักช่วงกรกฎานะครับปีหกแปดอ่าภาวะเสี่ยงเนี่ยทางด้านการงานมันก็จะเบาลงและอ่าลดลงและนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยนะกรกฎเองนะหมั่นสร้างบุญสร้างกุศลอยู่เรื่อยๆแล้วกันนะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะถึงนี้นะครับอ่าแล้วเดี๋ยวพอมันพ้นภัยไปเนี่ยมันก็จะมีแต่สิ่งที่ดีๆนะเกิดขึ้นมาในดวงชะตานะครับเพราะดาวอ่าโชคดีนะเขาเรียกว่ามฤตยูที่เดินเพี้ยนเนี่ยนะก็เดินเพี้ยนแบบว่าให้กรกฎนะให้คุณกรกฎนะครับเขาเรียกว่าให้โทษ ช่วงจังหวะหนึ่งแล้วก็กลับมาให้คุณเนี่ยในช่วงจังหวะหนึ่งนั่นเองนะครับมันมาเร็วไงมันมาเดินเร็วปกติจะไม่ได้ยืนแบบนี้หรอกนะครับเราจะโดนนานๆกว่านี้นะก็ถือว่าเป็นข้อดีของการเดินเสียๆนะครับนิดหนึ่งของดวงดาวในช่วงจังหวะปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับดังนั้นนะถ้าเรารู้ดาวก่อนนะครับจะทำอะไรใจเย็นๆนะอย่าเพิ่งหุนหันพลันแล่นโมโหปุ๊บออกโมโหปุ๊บออกอะไรเงี้ยนะอันนี้ไม่เอาปกติกรกฎเป็นคนใจเย็นนะเป็นลัคนาราศีที่น่ารักสุดแล้วอะในบรรดาทุกๆลัคนาราศีถูกไหม เพราะว่ากรกฎเองอยู่ในเรือนของราศีธาตุน้ำน้ำต้นนะเป็นดาวที่แบบนุ่มนวลน่ารักนะครับอ่อนหวานดูดูดูง่ายๆเลยคนกรกฎเนี่ยจะหน้าตาน่ารักกว่าลัคนาอื่นอ่ะใช้คำว่าน่ารักนะไม่ใช่สวยหล่อนะครับ ทีนี้นะมาพูดถึงคนมีบุญบ้างที่ถ้าคนมีบุญเนี่ยนะครับพระรหัสนะ จะให้คุณอ่าให้คุณอย่างไรล่ะพอมันมีการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างใช่ไหมเกิดขึ้นปุ๊บกลายเป็นว่าเดี๋ยวเขาส่งเราอ่าส่งเราไปทำงานที่อ่าต่างประเทศเลยนะครับต้องติดต่อกับชาวต่างชาติต่างประเทศบ่อยอย่างเงี้ยนะครับติดต่อมากขึ้นเป็นตัวกลางเลยนะเป็นตัวจุดศูนย์กลางเลยนะเปรียบเสมือนเราเป็นล่ามเลยนะทั้งๆที่เราไม่ใช่ล่ามนะครับต้องคอยแบบเจรจากับบริษัทนู้นบริษัทนี้นะครับคอยคุยคอยนู่นนี่นั่นนะครับไปปลายปีนะนะดาวพฤหัสก็จะกลับมาให้คุณในเรือนชะตาที่ดีๆอีกครั้งหนึ่งนะครับพอให้คุณในเรือนชะตาดีๆแล้วก็เดี๋ยวดียาวนั่นเองนะครับเดี๋ยวจะเห็นว่าพระฤหัสจะโคจรมาทับลัค ในช่วงประมาณสักวันที่สองตุลาคมอ่าแล้วพอวันที่สองตุลาคมโอเคแหละไอ้ช่วงจังหวะเนี้ยนะสองตุลาคมเนี่ยพระฤหัสให้คุณในเรือนชะตาจังหวะนั้นก็หมั่นเติมบุญเติมเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเดินเสียอีกครั้งนึงอะปลายปีเลยนะพอมาทับลัคนะสองตุลาปลายปียี่สิบสามธันวาเดินตกในเรือนวินาศนะนะครับของเรือนชะตาอย่างที่บอกเนะใครโชคดีเดี๋ยวได้บินไปต่างประเทศอ่าได้ไปทำงานต่างประเทศนะครับอ่าใครโชคร้ายหน่อยก็เป็นช่วงจังหวะแบบ เปลี่ยนอะนะฮะออกตามกันต่อในคลิปที่สองครับ